สวัสดีค่ะเด็กๆก็กลับมาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนความรู้ในเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์หรือว่าอาหารหลัก5หมู่นั่นเองนะคะ เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูนำมาทบทวนให้นักเรียนทำไมถึงนำมาทบทวนให้นะคะ ก็เพราะว่าช่วงนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะค่อนข้าง อุณหภูมิต่ำใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกหนาวเย็นใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะ เริ่มจากภายในการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นั่นเองนะคะ เพราะว่าการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของเรานะคะ ไม่ให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ ยิ่งช่วงนี้มี โรคระบาดโควิดสายพันธุ์ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะ เราจึงต้องรับประทานอาหารที่ดีเพื่อสุขภาพภายในนะคะ แล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกาย แล้วก็ป้องกันตนเองเพื่อที่จะ ปลอดภัยนะคะ โดยการใส่แมสล้างมือให้สะอาดนะคะ กินร้อนช้อนกลางนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทำความรู้จักคำว่าอาหารหลายๆคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะทำไมเราถึงต้องทานอาหารนะคะ อาหารก็คือสิ่งที่บริโภคเข้าไปแล้วนะคะ ให้ประโยชน์แก่ร่างกาย เช่นทำให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ให้พลังงานแก่ร่างกายโดยไม่มีพิษภัยหรือโทษแก่ร่างกายนั่นเองนะคะ เริ่มจากอาหารหมู่ที่1ลืมกันหรือยังนะคะ อาหารหมู่ที่1คืออะไรนะคะ อาหารหมู่ที่1ก็เป็นอาหาร ประเภทเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ นมใช่ไหมคะ แล้วอะไรอีกคะ ไข่ใช่ไหม ถั่วเมล็ดต่างๆใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญนะคะ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ สร้างกระดูกและก็กล้ามเนื้อของเรานะคะ ทำให้ร่างกายแล้วก็อวัยวะต่างๆทำงานได้ตามปกตินั่นเองนะคะ อาหารที่เป็นแหล่งของโปรตีนก็จะได้แก่พวกอะไรคะ เนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ทุกชนิดเลย เช่นพวกเนื้อวัว พวกหมู พวกไก่ เป็ดป้านะคะ แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ อาหารหมู่ที่2นะคะ ก็จะได้แก่ประเภทพวกข้าวพวกแป้งใช่ไหมคะ ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ในด้านการให้พลังงานนะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวนะคะ ทำงานหรือประกอบกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะคะ อาหารที่เป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตก็ได้แก่พวกข้าวใช่ไหมคะ คนไทยเนี่ยจะทานข้าวเป็นอาหารหลักก็คือข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากนั่นเองนะคะ อาหารหมู่ที่3นะคะ ก็ได้แก่พวกผักใบเขียวแล้วก็ผักชนิดต่างๆนะคะให้สารอาหารประเภทวิตามินนั่นเองนะคะแล้วก็เกลือแร่ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงนะคะมีความต้านทานโรคนะคะช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างปกติโดยเฉพาะระบบขับถ่ายเพราะมีเส้นใยอาหารมากนะคะจึงทำให้ลำไส้เนี่ยทำงานได้ปกตินั่นเองนะคะประเทศไทยของเรานะคะมีพืชผักเนี่ยที่มากมายเลยนะคะอุดมสมบูรณ์ทุกฤดูปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะได้แก่พวกผักใบสีเขียวต่างๆเช่นผักบุ้งตำลึงคะน้านะคะ แตงกวานอกจากนี้ผักสีเขียวแล้วยังมีผักสีอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นสีส้มสีเหลืองสีแดงสีม่วงนะคะพวกแครอทพวกฟักทองมะเขือเทศกะหล่ำปีนะคะ อาหารหมู่ที่4นะคะก็คืออาหารประเภทผลไม้ชนิดต่างๆซึ่งให้สารอาหารประเภทวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงอวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกตินั่นเองมีภูมิต้านทานโรคที่ดีลำไส้แล้วก็ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างปกติสารอาหารของผลไม้นั้นมีความคล้ายคลึงกับผักนะคะซึ่งเป็นอาหารหมู่ที่3แต่จะมีคาร์โบไฮเดรตที่สูงกว่าผักผลไม้ในเมืองไทยเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มีรสชาติที่อร่อยและมีให้รับประทานทุกฤดูกาลหมุนเวียนไปนะคะ ผลไม้แทบทุกชนิดนะคะก็จะมีวิตามินซีสูงและผลไม้ที่สุกนะคะมักจะมีสีเหลืองนะคะก็จะให้พวกวิตามิน A สูงนั่นเองเช่นมะละกอสุกมะม่วงสุกกล้วยนะคะ อาหารหมู่ที่5นะคะอาหารประเภทน้ำมันแล้วก็ไขมันจากพืชแล้วก็สัตว์นะคะให้สารอาหารประเภทไขมันมีประโยชน์ต่อร่างกายโดยช่วยให้พลังงานแล้วก็ความอบอุ่นแก่ร่างกายและช่วยให้การดูดซึมของวิตามินชนิดที่ละลายในไขมันคือวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และก็วิตามิน K นะคะอาหารที่เป็นแหล่งของไขมันก็ได้แก่พวกไขมันจากพืชและก็สัตว์นะคะซึ่งนำมาใช้ในการประกอบอาหารให้มีรสชาติแล้วก็สีสันอย่างเช่นพวกน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันพืชน้ำมันงาที่เราใช้รับประทานกันอยู่ในปัจจุบันในทุกวันนี้นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกเนยมีชีสนะคะหรืออาจจะเป็นไขมันที่แทรกอยู่ตามเนื้อสัตว์ต่างๆอย่างเช่นหนังสัตว์ที่มีไขมันสูงโดยเฉพาะหมูนะคะที่จะมีมันเยอะมากๆอาหารหลัก5หมู่นะคะให้สารอาหารที่แตกต่างกันในทุกวันเราจึงต้องรับประทานอาหารให้หลากหลายเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตอย่างครบถ้วนแล้วก็หลากหลายนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าอาหารดีมีประโยชน์เป็นยังไง อาหารหลัก5หมู่ให้พลังงานให้โปรตีนให้อะไรเราใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูข้อเสียของอาหารขยะอาหารที่ไม่ควรไปรับประทานนะคะ เพราะอะไรไม่ใช่ว่าไม่ควรไปรับประทานแต่รับประทานในปริมาณที่น้อยนะคะ เราก็จะมารู้จักกันในนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักคำว่าอาหารขยะก่อน อาหารขยะคืออะไรนะคะ นักเรียนรู้หรือเปล่าที่เราทานมาเนี่ย อาจจะมีอาหารขยะมากมายนะคะ ที่ไม่เป็นประโยชน์กับเรานะคะเรามาดูกันเลยนะคะ อาหารขยะก็คืออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการน้อยนั่นเองนะคะ หรือแทบจะไม่มีเลย เรียกว่าอาหารพลังงานศูนย์เปล่า ก็คือศูนย์เปล่าไปเลยนะคะ นอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้วยังก่อให้เกิดท็อกซินนะคะ สะสมในร่างกายอีกด้วย เพราะอาหารประเภทนี้มักจะมีพวกโซเดียมหรือว่าเกลือนั่นเองนะคะ น้ำตาลพลังงานนะคะ หรือว่าไขมันอย่างใดอย่างหนึ่งในปริมาณที่สูงมากนะคะ แต่มีสารอาหารประเภทโปรตีน พวกวิตามินเกลือแร่น้อยนิดเดียวนะคะ เรามาดูอาหาร ขยะกันบ้างนะคะ อาหารขยะก็คือพวกอาหารคาวหวานนะคะ ขนมเครื่องดื่มที่มีปริมาณของแป้งแล้วก็น้ำตาลไขมันนะคะ มากๆนั่นเอง แต่มีพวกเขาเรียกอะไร วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็โปรตีนน้อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการซ่อมแซมร่างกายเรา แต่ว่าไม่มีในอาหารขยะ อาหารขยะเนี่ยก็จะมีพวก แป้งน้ำตาลไขมันเยอะเกินไป พอเยอะๆเป็นยังไงคะ ทำให้เราเกิดเป็นโรคต่างๆ โรคอ้วน ความดันโลหิต โรคเบาหวานใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ จึงเป็นอันตรายกับร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
อาหารขยะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า junk food อาหารขยะเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการน้อย มีแคลอรี่สูง โดยมักประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโซเดียมในปริมาณมาก เช่น น้ำอัดลม ของหวาน อาหารทอด ความน่ากลัวของอาหารขยะ มีหลายสาเหตุ คือ จะทำให้รูปร่างลักษณะร่างกายดูแก่เร็วกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการท้องผูกปวดหัวโดยไม่ทราบสาเหตุ และเกิดอาการบวมน้ำได้ ในปัจจุบันมีผู้คนเลือกที่จะหันมาบริโภคอาหารขยะกันมากขึ้น ด้วยเหตุผลเพราะว่าประหยัดเวลาเวลาเร่งรีบ และมีรสชาติที่ถูกปากและอร่อยมากกว่าอาหารที่มีประโยชน์ แต่สาเหตุหลักๆที่นักวิทยาศาสตร์ได้วิจัยนั้น มีดังนี้ การนอนไม่เพียงพอ การนอนไม่เพียงพอสามารถนำไปสู่การเกิดความรู้สึกหิวกระหายมากขึ้น ซึ่งอาหารที่อยากทานนั้นก็ไม่ใช่อาหารที่ดีต่อสุขภาพ การนอนไม่เพียงพอสามารถส่งผลกระทบทางลบต่อทุกระบบในร่างกาย ทำให้เกิดความต้องการในการอยู่ในผ้าห่มอุ่นๆ หรือความต้องการในการทานอาหารอีกด้วย ความเครียด ความเครียดที่เกิดในระยะสั้นอาจไประงับความอยากอาหารได้ แต่ความเครียดเรื้อรังนั้นจะทำให้ร่างกายปล่อยคอร์ติซอลออกมา ซึ่งมันถูกจัดว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดที่ทำให้รู้สึกหิวกระหายมากขึ้น ทั้งนี้ร่างกายจะรู้ว่าไขมันและน้ำตาลในอาหารที่มีแคลอรี่สูงจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น ร่างกายใช้พลังงานมากเกินไป ร่างกายของเราสะสมน้ำตาลในรูปแบบไกลโคเจน ถ้ายิ่งทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ และระดับของไกลโคเจนลดลง ร่างกายจะเรียกร้องหาอาหารที่ช่วยเติมพลังงานอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง การทานของหวานมากเกินไป การทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงสามารถทำให้ระดับของกลูโคสในเลือดเกิดความผันผวน และนั่นจะทำให้เกิดความหิวกระหายตามมา แม้ว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูงจะช่วยทำให้คุณมีพลังงานอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อน้ำตาลในเลือดลดลง มันจะทำให้เกิดความรู้สึกหิวกระหายมากกว่าเดิม และจบลงด้วยการทานอาหารที่มีแคลอรี่สูง การถูกกระตุ้นโดยรูปอาหาร รูปภาพอาหารที่มีสีสันสดใสชวนทานนั้น สามารถทำให้เกิดความรู้สึกอยากอาหารได้ ซึ่งมีการศึกษาชิ้นหนึ่งจาก University of Southern California พบว่าการดูรูปอาหารสามารถเพิ่มความอยากอาหารได้ถึง 19% ความอยากทานของหวานหรืออาหารที่เรียกน้ำย่อยได้ประมาณ 21% และ 14% ตามลำดับ ผลกระทบจากการบริโภคอาหารขยะ การทานอาหารขยะเป็นประจำอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคอ้วน และโรคหลอดเลือดในสมอง และยังส่งผลต่อระบบต่างๆของร่างกายอีกด้วย คือ 1. ระบบหายใจ 2. ระบบประสาทส่วนกลาง 3. ระบบกระดูก 4. ระบบผิวหนัง และ 5. ระบบสืบพันธุ์ ทำอย่างไรให้รับประทานอาหารขยะน้อยลง ข้อที่ 1 กำหนดเมนูอาหารมื้อหลัก และของว่างล่วงหน้า การวางแผนเมนูอาหารในแต่ละมื้อช่วยสร้างระเบียบวินัยในการบริโภค ควรเน้นการรับประทานอาหารผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมัน ธัญพืชไม่คัดสี เลือกรับประทานไขมันชนิดที่ดีต่อร่างกายในปริมาณที่พอเหมาะ ข้อที่ 2 เน้นการบริโภคโปรตีนและไขมันที่มีประโยชน์ เช่น เนื้อปลา อกไก่ พืชตระกูลถั่ว และผักผลไม้เป็นต้น เนื่องจากทำให้รู้สึกอิ่มนาน และลดความอยากรับประทานอาหารขยะได้ ข้อที่ 3 ไม่ควรรับประทานอาหารเมนูเดิมติดต่อกัน เพราะอาจทำให้รู้สึกเบื่อและหันมารับประทานอาหารขยะอีกครั้ง ข้อที่ 4 ตระหนักถึงผลเสียของอาหารขยะอยู่เสมอ พึงระลึกไว้ตลอดว่าอาหารขยะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพ ข้อที่ 5 นอนหลับให้เพียงพอ ควรนอนอย่างน้อย 8 ชั่วโมง เนื่องจากการนอนหลับไม่เพียงพอ จะทำให้รู้สึกหิวมากกว่าปกติ และอาจควบคุมความอยากอาหารได้ยาก ข้อที่ 6 จัดการกับความเครียดด้วยวิธีที่เหมาะสม เช่น ออกกำลังกาย นั่งสมาธิ ทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ หรือระบายความเครียดให้คนใกล้ชิดฟัง ฝากข้อมูลความรู้ดีๆ ไว้เตือนเพื่อนๆ เวลาที่จะเลือกรับประทานอาหารกัน
เป็นยังไงคะบ้างคะนักเรียนรู้ถึงอาหารขยะแล้วใช่ไหมคะแล้วก็โทษต่างๆที่ตามมาจากการรับประทานอาหารขยะที่มากเกินไปนะคะก็จะทำให้สุขภาพเราเป็นยังไงคะเสื่อมลงใช่ไหมคะสุขภาพร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะคะทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันนะคะในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ